คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปดูวิธีเคลื่อนย้ายศพลงจากเขตมรณะสูงกว่า 8,000 เมตรของเทือกเขาหิมาลัย ชิริงจังบู ชาวเชอร์ปา ไม่สามารถลืมศพที่ถูกพบห่างจากยอดเขาโลเซเพียงไม่กี่เมตรได้ หลังเขาเห็นมันครั้งแรกเมื่อกว่า 10 ปีที่แล้ว ในตอนนั้นชาวเนปาลรายนี้ทำงานเป็นไกด์นำทางนักปีนเขาชาวเยอรมัน เพื่อปีนขึ้นไปบนภูเขาที่สูงเป็นอันดับ 4 ของโลก ในเดือนพฤษภาคมปี 2012 มีศพกีดขวางเส้นทางของพวกเขา และพวกเขาเชื่อว่านั่นคือนักปีนเขาชาวเช็กที่เสียชีวิตใกล้ยอดเขาเมื่อไม่กี่วันก่อน ชายชาวเชอร์ปาสงสัยว่าเหตุใดนักปีนเขาชาวเช็กจึงเสียชีวิตในขณะที่อยู่ใกล้ยอดเขามากแล้วเขาพบว่าถุงมือข้างหนึ่งหายไป มือเปล่าอาจทำให้ไถลจากการจับเชือก หรือเขาอาจเสียชีวิตหลังจากเสียการทรงตัวแล้วกระแทกเข้ากับหิน ศพยังอยู่ที่จุดเดิม และนักปีนเขาทุกคนที่ปีนขึ้นไปบนยอดเขาโลเซก็ต้องเจอมัน ไกด์ชาวเชอร์ปาไม่รู้เลยว่าเขาจะได้กลับมารับศพนี้ในอีก 12 ปีต่อมา เนื่องจากไกด์วัย 46 ปีผู้นี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของทีม ซึ่งประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ทหาร 12 นาย และชาวเชอร์ปา 18 คน ที่กองทัพเนปาลส่งขึ้นไปทำความสะอาดเทือกเขาหิมาลัย รัฐบาลเนปาลเปิดแคมเปญทำความสะอาดหิมาลัยครั้งแรกในปี 2019 และได้เคลื่อนย้ายศพออกไปแล้วหลายร่างในอดีต แต่ปีนี้เป็นครั้งแรกที่ทางการตั้งเป้าหมายในการเก็บกู้ศพ 5 ร่างจากความสูงเหนือระดับน้ำทะเล 8,000 เมตร หรือที่เรียกว่าเป็นแดนประหารชีวิต โดยสามารถดึงศพ 4 ศพออกจากเขตมรณะได้สำเร็จเป็นครั้งแรก นอกจากนี้โครงกระดูก 1 ร่างและขยะกว่า 11 ตัน ก็ได้รับการกำจัดออกไปในช่วง 54 วันของการปฏิบัติการ ซึ่งสิ้นสุดลงเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาเนปาลมีชื่อเสียงที่ไม่ดีจากขยะและศพที่สร้างมลพิษระดับร้ายแรงบนเทือกเขาหิมาลัย พันตรีอดิตยากากี ผู้นำปฏิบัติการในปีนี้กล่าวกับ BBC เนปาล ผู้พันบอกต่อไปว่าแคมเปญนี้ยังพุ่งเป้าไปที่การปรับปรุงความปลอดภัยให้แก่บรรดานักปีนเขา เนื่องจากหลายคนตกใจเมื่อเห็นศพ ปีที่แล้วมีนักปีนเขาคนหนึ่งไม่สามารถเดินต่อไปได้เป็นเวลากว่าครึ่งชั่วโมง หลังจากเห็นศพระหว่างทางขึ้นสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ มีผู้เสียชีวิตกว่า 300 รายในภูมิภาคเอเวอเรสต์ นับแต่มีการบันทึกการปีนเขาเมื่อศตวรรษก่อน และศพเหล่านี้ยังอยู่ตรงนั้น ข้อมูลของกรมการท่องเที่ยวเนปาลระบุว่าจำนวนผู้เสียชีวิตยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในปีนี้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 8 ราย ขณะที่ปีก่อนมีผู้เสียชีวิต 18 ราย ต้นทุนและสารพัดความยาก หลายคนไม่สามารถนำศพของสมาชิกในครอบครัวกลับบ้านได้ แม้พวกเขาจะมีเงิน เนื่องจากบริษัทเอกชนส่วนใหญ่ปฏิเสธจะช่วยนำศพที่อยู่ในเขตมรณะกลับมา เพราะมันอันตรายเกินไป ในปีนี้กองทัพเนปาลได้จัดสรรเงินไว้จำนวน 5 ล้านรูปี หรือราว 1.37 ล้านบาท สำหรับการนำศพแต่ละร่างกลับลงมา ทั้งนี้ต้องใช้คน 12 คนในการขนย้ายศพลงจากความสูง 8,000 เมตร โดยแต่ละคนต้องใช้ออกซิเจน 4 ถัง ถังหนึ่งมีราคากว่า 400 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 14,000 บาท นั่นหมายความว่าเฉพาะออกซิเจนก็คิดเป็นเงินกว่า 20,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 7.35 แสนบาทแล้ว ในทุกปีจะมีเวลา 15 วันที่นักปีนเขาสามารถขึ้นและลงจากความสูง 8,000 เมตรได้ เนื่องจากกระแสลมจะพัดช้าลงในช่วงการเปลี่ยนฤดูตามวัฏจักรลม ทั้งนี้โดยทั่วไปในเขตมรณะ ความเร็วลมมักจะเกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากระบุจุดที่มีศพอยู่ได้แล้ว ทีมงานส่วนใหญ่ต้องทำงานในเวลากลางคืน เพราะพวกเขาไม่ต้องการรบกวนนักปีนเขาคนอื่นๆ ในภูมิภาคเอเวอเรสต์ซึ่งประกอบด้วยยอดเขาโลเซ และยอดเขานูบเซด้วยนั้น มีบันไดและทางเดินที่มีเชือกนำทางเพียงเส้นทางเดียวเท่านั้นที่ผู้คนจะปีนขึ้นลงได้ มันยากมากที่จะนำศพกลับมาจากเขตมรณะ ชายชาวเชอร์ปากล่าว ผมอาเจียนออกมาหลายครั้งขณะที่คนอื่นๆยังคงไอ และอีกกลุ่มก็ปวดหัว เพราะเราใช้เวลาหลายชั่วโมงในระดับความสูงที่สูงมากๆ มีความสูง 8,000 เมตร แม้ลูกหาบชาวเชอร์ปาผู้แข็งแกร่งสามารถแบกน้ำหนักได้ถึง 25 กิโลกรัม แต่นั่นก็ยังน้อยกว่าน้ำหนักที่พวกเขาแบกได้ในระดับความสูงที่ต่ำกว่านี้ถึง 30% ทีมทำความสะอาดเทือกเขาเอเวอเรสต์จึงต้องยังชีพด้วยน้ำเพียงเล็กน้อย ช็อกโกแลตและสตุ ซึ่งมีส่วนผสมของถั่วชิกพี ข้าวบาเลและแป้งสาลี เพราะพวกเขาต้องลดน้ำหนักสิ่งของที่แบกขึ้นหลัง ศพใกล้กับยอดเขาโลเซ ซึ่งมีความสูงถึง 8,516 เมตร เปลี่ยนสีไปหลังสัมผัสกับแสงแดดและหิมะเป็นเวลา 12 ปี บางจุดดำคล้ำ ขณะที่บางจุดก็ขาวขึ้น โครงครึ่งหนึ่งของร่างกายถูกฝังอยู่ในหิมะตามคำบอกเล่าของชายชาวเชอร์ปา มีอยู่ 4 ศพถูกพบในตำแหน่งเดียวกับเวลาที่เสียชีวิต การถูกแช่แข็งทำให้แขนขาของพวกเขาไม่สามารถขยับได้ และทำให้การขนย้ายยากยิ่งขึ้น กฎหมายเนปาลระบุว่าศพทั้งหมดจะต้องอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดก่อนถูกส่งกลับไปยังเจ้าหน้าที่ หากเกิดความเสียหายใดๆขึ้นอาจส่งผลให้ผู้ขนย้ายถูกปรับ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะดันส่วนลำตัวจากด้านหลังหรือดึงร่างจากด้านหน้าเหมือนเวลาอยู่ในที่ราบ พวกเขาจึงต้องวางระบบชักรอกค่อยๆดึงศพลงมา บางครั้งศพก็ไปติดอยู่ตามสันเขา ซึ่งการเคลื่อนศพออกจากจุดดังกล่าวก็เป็นงานยากอีก ไกด์ชาวเชอร์ปากล่าวว่าต้องใช้เวลาตลอด 24 ชั่วโมงในการนำร่างที่คาดว่าเป็นนักปีนเขาชาวเช็กไปยังแคมป์ที่ใกล้ที่สุด ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 3.5 กิโลเมตร จากนั้นทีมงานใช้เวลาอีก 13 ชั่วโมง เพื่อนำศพลงไปยังแคมป์ด้านล่างอีกแห่งหนึ่ง ศพถูกนำไปยังเมืองหลวงกาฐมาณฑุโดยเฮลิคอปเตอร์ ขณะที่บรรดาทีมงานกลับต้องติดอยู่ในเมืองนัมเชเป็นเวลา 5 วัน เนื่องจากสภาพอากาศเลวร้าย ทีมงานเดินทางถึงกรุงกาฐมาณฑุโดยสวัสดิภาพเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ขณะนี้ศพทั้ง 4 ร่างและโครงกระดูกถูกเก็บไว้ที่โรงพยาบาลในกรุงกาฐมาณฑุ และมีการทดสอบทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อระบุอัตลักษณ์ นักปีนเขาและไกด์ชาวเชอร์ปาได้เก็บข้อมูลสถานที่ที่พบศพ รวมถึงช่วยระบุตัวตนที่อาจเป็นไปได้ของบางร่างด้วย ดังนั้นพวกเขาจึงให้ข้อมูลที่ทราบเกี่ยวกับศพที่พบ โดยเชื่อว่าทั้งหมดเป็นศพของชาวต่างชาติ แต่รัฐบาลยังไม่ยืนยันเรื่องนี้ ตั้งแต่เริ่มมีการเก็บสถิติมีชาวเชอร์ปาประมาณ 100 คนเสียชีวิตบนเทือกเขาหิมาลัย หลายครอบครัวต้องรอคอยมานานหลายปี เพื่อจะได้ประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนาครั้งสุดท้ายให้แก่บุคคลอันเป็นที่รัก เจ้าหน้าที่กล่าวว่าพวกเขาจะฝังศพหากไม่มีใครมาอ้างสิทธิ์ในศพหลังจากระบุตัวตนได้ 3 เดือน ไม่ว่าจะเป็นศพของชาวต่างชาติหรือชาวเนปาลก็ตาม ไกด์ชาวเชอร์ปาของเราเริ่มปีนเทือกเขาหิมาลัยครั้งแรกเมื่ออายุ 20 ปี เขาขึ้นถึงยอดเขาเอเวอเรสต์ 3 ครั้งและยอดเขาลดเซ 5 ครั้ง นักปีนเขาได้รับชื่อเสียงจากการปีนเขา เทือกเขาหิมาลัยให้โอกาสเรามากมาย เขากล่าว ด้วยการทำงานพิเศษในการกู้ศพ ถึงเวลาที่ผมต้องตอบแทนเทือกเขาหิมาลัยอันยิ่งใหญ่แล้ว ทั้งหมดคือวิธีเคลื่อนย้ายศพลงจากเขตมรณะสูงกว่า 8,000 เมตรของเทือกเขาหิมาลัย ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ